สวัสดีเสาร์วันเสาร์จ้าทุกคน นี่ค่ะ เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ อันนี้ก็คือโบสถ์ของเมืองปันนิเงินนะคะ ที่ Nederland นะคะ มื้อนี้ท้องฟ้าสดใสคักจ้ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าที่สดใส อันนี้โบสถ์ใหญ่เด้อค่ะ โบสถ์แชทบักกันนะ เหมือนโบสถ์เมืองโบราณประมาณ
Op een euro.
ฮะ
Euro.
Nee.
Hier kom je dan aan de kant.
Ja. Moet euro insteken of wat? Ja, ik heb geen portefeuille bij.
Maar ik heb al een euro.
Ja, เบิ่งเด้อค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะโบสถ์ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าด้วยค่ะ บุ๋มก็คือมาจ่ายตลาดนะคะ So.